เพื่อนวันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ how to นะคะในการที่จะเคลม tax return กันนะคะที่ออสเตรเลียค่ะ เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าที่ออสเตรเลียนะคะเราสามารถใช้ค่าเดินทางในการทำงานค่ะไม่ว่ารถบัสรถเมล์รถไฟเรืออะไรเงี้ยอุปกรณ์การเรียนนะคะหนังสือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์การทำงานเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหรือแม้แต่การซักรีดนะคะการบริจาคค่ะ donation นะคะก็สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Play Travel Me วันนี้นะคะเราจะมายื่นแบบแสดงภาษีเงินได้ออนไลน์ที่ออสเตรเลียค่ะ ปี 2024 นะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็น Financial Year ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2023 จนถึงวันที่ 30 June นะคะ มิถุนา 2024 ในช่วงปีนี้นะคะ เราก็จะต้องทำการ คำนวณเงินค่าใช้จ่าย และก็ รายได้ทั้งหมดของเรานะคะ แล้วก็ การลดหย่อนภาษีที่เราต้องการลดหย่อนรวมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ส่งไปยัง MyTax MyGov นะคะ แล้วก็ ATO ก็คืออันนี้เขาจะทำการ Centrelink กันนะคะ แล้วก็เราก็รวบรวมข้อมูลต่างๆเข้าไปในนี้ เพื่อนต้องยื่นแสดงภาษีก่อนวันที่ 31 ตุลานะคะ October 2024 เพื่อจะได้รับการลดหย่อนภาษีหรือ tax refund คืนนะคะ ก็คืออย่างของเราเนี่ยยื่นไปเมื่อประมาณ 2 วีคที่แล้วต้นเดือนกรกฎานะคะ ตอนนี้เราก็ได้ เงินคืนแล้วการคำนวณทั้งหมดก็คือค่อนข้างเป๊ะเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เป็น Student Visa เนาะแล้วก็อยู่ที่ออสเตรเลีย TFN Tax File Number การทำงานใช่ไหมคะ แล้วก็เราเนี่ยทำงาน 24 ชั่วโมง ต่อ 1 สัปดาห์นะคะ หรือว่า total แล้วเนี่ย 2 สัปดาห์เนี่ยเราทำงาน 48 ชั่วโมงนะ เราทำงานร้านฝรั่งก็จะจ่ายทุก 1 สัปดาห์ หรือว่าทุก 2 สัปดาห์ที่ในการที่เขาจ่ายเงินให้เราในการทำงานเนี่ย เขาก็จะมี pay slip เขาก็จะบอกเราว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็จะหักภาษี
ตามเรทรายได้ของเรานะคะ ถ้า 0 ถึง 18,200 ดอลลาร์ไม่ต้องเสียภาษีค่ะ ถ้ารายได้ของเรา 18,201 ดอลลาร์ถึง 45,000 ดอลลาร์ เราต้องเสียภาษี 19% ค่ะ การเสียภาษีเรทตามขั้นบันไดรายได้ของเราค่ะ
ก็เขาก็จะมีบวกเงินซูเปอร์ เงินซูเปอร์เนี่ยก็คือเงินออมสำหรับวัยเกษียณ ซึ่งเงินซูเปอร์เนี่ยเขาก็จะ บวกเพิ่มให้เรานะคะ ก็เป็น 11.5% ทุกๆรอบของ Payslip ที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะคะในการยื่นภาษีก็คือ TFN Tax File Number นะเลขภาษีเนาะของออสเตรเลียนะคะ 2 ก็คือ เลขบัญชีธนาคารในการที่ทางสำนักงานภาษีเขาก็จะคืน tax ให้เรานะคะ ผ่านบัญชีธนาคาร ของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือเราก็ต้องยื่นรายได้ ของเรานะคะในการทำงานตลอดทั้งปีนี้นะคะ แจ้งให้กับทาง MyTax นะคะ แล้วก็ 4 ค่าลดหย่อนก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเรา การศึกษาเล่าเรียนของเราอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ สมมติเพื่อนๆเรียนเชฟ ต้องซื้อมีด ต้องซื้อ iPad ต้องซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับ cooking ทำอาหารต่างๆนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ทุกอย่าง หรือของเราเป็นบาริสต้า เป็นบาร์เทนเดอร์ เราก็ซื้ออุปกรณ์เรื่องของที่เปิดขวดไวน์หรือว่า jug สำหรับทำบาริสต้าอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับงานอาชีพของเรา เราก็สามารถเก็บใบเสร็จแล้วก็ใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ ก็เสื้อผ้าของใช้ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเรานะคะ หรือแม้แต่ซักรีดนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้นะคะ transportation นะคะ การเดินทาง สมมติว่าเรา นั่งรถเมล์รถบัส รถ tram train ต่างๆ เราก็สามารถที่จะ tracking แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราไปทำงานนะคะ เรื่องของการบริจาค donate นะคะ donation นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ถึงดอกเบี้ยจากธนาคารนะคะ เวลาที่เราเอาเงินเข้าเงินออกหรือว่า มีดอกเบี้ยต่างๆ ที่ธนาคารเขาจะหักเรานะคะ ตัวนี้เราก็สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วย หลายคนอาจจะไม่รู้เนาะที่เราจะโดนหักเนื่องจากเราเป็นนักเรียนต่างชาติใช่ไหมคะ มันจะมี levy นะคะ ก็คือค่ารักษาพยาบาลของออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเขาจะ หักคือ 2%ซึ่งตรงนี้คือเป็นตัวเงินที่ค่อนข้างเยอะเลย เราเป็น Student Visa หรือเป็นนักเรียนต่างชาติไม่ได้ใช้บริการตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้สัญชาติออสเตรเลียถึงจะได้ใช้ ตัวประกันสุขภาพตัวนี้นะ
เราเลยต้องทำเรื่อง Medicare Levy Exemption นะคะ เพื่อรับการยกเว้นตัวนี้ค่ะ
ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆต้องมี โหลดแอปพลิเคชันไว้เลยนะคะ ในมือถือของเราก็คือ MyGov และ ATO นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชัน 2 ตัวนี้นะคะ จะช่วย ให้เราจัดการเรื่องภาษีได้ง่ายแค่ใช้มือถือเครื่องเดียวเลยค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ MyGov นะคะ เพื่อกรอกข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าทาง MyGov และ ATO นะคะ เขาจะลิงก์กันนะทีเนี้ย ข้อมูลต่างๆที่เวลาเรา deduction นะคะ ที่เราจะใช้ในการลดหย่อนภาษีนะคะ บางทีถ้าเราเก็บแบบว่าในระหว่างปีอย่างเงี้ยค่ะ เรากรอกข้อมูลเข้าไปใน ATO นะคะพอถึงเวลาที่ยื่น tax return หรือ tax refund เนี่ย มันก็จะทำให้รวดเร็วขึ้นนะคะ เราไม่ต้องเสียเวลาในการเก็บรวบรวม เดี๋ยวเราจะบอกวิธีเพื่อนๆนะคะ ในการ deduction เนาะในการที่ส่งข้อมูลเข้าไปนะคะและที่เพื่อนๆซื้อของต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเรียนและการทำงานเพื่อจะใช้ในการลดหย่อนภาษีเนี่ย ให้เพื่อนๆเก็บใบเสร็จไว้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปใบเสร็จนะคะ เพื่อส่งเข้าไปใน ATO เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการ deduction กันค่ะ
เมื่อเพื่อนๆโหลดแอป ATO ไว้ในมือถือแล้วนะคะ ให้กดล็อกอินค่ะ ระบบ ATO จะเชื่อมต่อกับ MyGov นะคะ ให้เราใส่ username หรืออีเมลและ password แล้วก็กด sign in ค่ะ เข้ามาสู่ ATO หน้าหลักของเราแล้วนะคะ จะมีรายละเอียดของ Account Super Employment และให้เพื่อนๆคลิก More ค่ะ ก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆ ขึ้นมาให้เพื่อนๆเลือก My Deductions ค่ะ ก็จะขึ้นหน้า My Deductions ให้เพื่อนๆกด Add Expense ให้เพื่อนๆ Add Photo ใส่ใบเสร็จหรือรูปภาพ Amount ค่าใช้จ่ายแต่ละรายการ Transaction Date วันที่มีการใช้จ่าย Description of Expense รายละเอียดของค่าใช้จ่ายนั้นๆ ตรงนี้ให้เพื่อนๆเขียนค่าใช้จ่ายว่า relate เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือว่าการศึกษาหรืออื่นๆ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ให้เพื่อนๆเลือก Select an Expense Type Expense Type เลือกรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆ ของเรา ถ้าเกี่ยวกับการทำงานหรือการศึกษาเลือก Other Deductions จะขึ้นหน้า Expense Subtype ให้เพื่อนๆเลือก Other Deductions เมื่อเพื่อนๆกรอกรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะคะ ระบบก็จะทำการรวบรวม Expense Summary ข้อมูลค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเรานะคะ ว่าในแต่ละเดือนเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เรื่องอะไรบ้างตามที่เราได้ใส่ข้อมูลเข้าไปนะ
เราก็จะมาแชร์วิธีการที่เราจะลดนะคะ ยื่นภาษี Step by step เพื่อนๆสามารถทำตามนี้ได้เลยนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ www.my.gov.au ค่ะ จะขึ้นหน้าแรกของ MyGov ขึ้นมาให้เพื่อนๆกด Sign in Sign in with MyGov ให้เพื่อนๆกรอก username หรืออีเมลและ password Enter code ใส่เลขยืนยันจาก SMS Welcome to MyGov หน้า Home ให้เพื่อนๆกด Link Service Go to Australian Taxation Office จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆกดตรง Tax และกดไปที่ Lodgement เลือก Income Tax ก็จะขึ้นหน้า Income Tax ให้เพื่อนๆกดที่ Not Lodged 2023 ถึง 24 Individual ภาษีส่วนบุคคล ให้เพื่อนๆกด Resume เพื่อทำการกรอกรายละเอียดการยื่นภาษีค่ะ
1. Contact Details ให้เพื่อนๆกรอกรายละเอียดส่วนตัวของเรา
ทั้งชื่ออีเมล เบอร์โทร และที่อยู่ค่ะ 2. Financial Institution Details ให้เพื่อนๆกรอกชื่อและบัญชีธนาคารค่ะ 3. Personalized Return. Were you an Australian resident for tax purpose from 1st July 2023 to 30 June 2024? เราต้องเสียภาษีที่ออสเตรเลียในปี Financial Year นี้หรือไม่ให้ตอบ Yes ค่ะ Did you have a spouse at any time between 1st July 2023 and 30 June 2024? เรามีคู่สมรสช่วงระหว่างปี Financial Year นี้หรือไม่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมี partner ให้ตอบ Yes แต่ถ้าไม่มีให้ตอบ No นะคะ You receive salary, wages or other income on an income statement payments
Summary Australian Government Payments or First Home Super Saver Scheme Payment.
เราได้รับเงินจากนายจ้างหรือรัฐบาลและอื่น ๆ หรือไม่ ถ้าเพื่อนๆ ได้รับเงินจากนายจ้างให้ติ๊กช่องที่ 1 นะคะ Salary, Wages, Allowance, Tip, Bonus etc ค่ะ
You had Australian interest or other Australian income or proceeds from investment or property.
เพื่อนๆ มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือไม่จากรายได้หรือจากการลงทุนหรืออสังหาค่ะ ถ้าเรามีดอกเบี้ยให้กด interest You had deductions you want to claim. เรามีค่าลดหย่อนภาษีที่ต้องการเคลมนะคะ
Work related expense. You must have salary or wages income.
ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน โดยเพื่อนๆต้องมีรายได้จากการจ้างงาน
Gift, donations, interest, dividends, and the cost of managing your tax affairs.
ถ้าเพื่อนๆมีค่าใช้จ่ายเรื่องของขวัญของกำนัลหรือการบริจาค ค่าใช้จ่ายเรื่องการยื่นภาษีให้ติ๊กช่องนี้เพิ่มเติมค่ะ จากนั้นให้กด next ค่ะ 4. Prepare return. Income statements and payment summary, salary, wages, allowance, tips, bonus etc ตรงนี้ทางนายจ้างจะทำการยื่นภาษีและเข้าระบบอัตโนมัติให้เรานะคะ รวมถึง interest ดอกเบี้ยธนาคารที่เราได้ทำการเชื่อมต่อไว้นะคะ ก็จะเข้ามาสู่ระบบภาษีอัตโนมัติเช่นกันค่ะ Deductions ตรงนี้เพื่อนๆสามารถ add หรือ edit ได้ค่ะ Spouse details ตรงนี้เพื่อนๆสามารถ add หรือ edit ได้กรณีที่มี partner นะคะ แล้วก็ต้องใส่รายละเอียดของคู่ partner แล้วก็รายรับของ partner เราทั้งหมดลงไปนะคะ Deductions รายละเอียดต่างๆของการลดหย่อนภาษีนะคะ Work related car expense ถ้าเพื่อนๆขับรถมีค่าใช้จ่ายเรื่องรถน้ำมันต่างๆ ให้กด add ของเรามีเรื่องของ work related travel expense ค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะไปยังที่ทำงานค่ะ Your description ให้เพื่อนๆเขียนรายละเอียดลงไปนะคะ อย่างของเราเป็น transportation free และใส่ amount ลงไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นยอดรวมทั้งหมดของค่าเดินทางของเรานะคะ จากที่เราได้กรอกใน ATO เข้าไป แล้วก็เอามารวมยอดไว้ที่ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วกด save นะคะ Work related clothing, laundry and dry cleaning expense ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับชุดทำงาน ซักรีด Description และ clothing type รายละเอียดต่างๆ ให้เพื่อนๆเลือก compulsory work uniform ชุดทำงานที่เราจำเป็นหรือบังคับให้ใส่นะคะ Amount ให้เพื่อนๆใส่เฉพาะยอดรวมทั้งหมดจากที่เรากรอกเข้าระบบ ATO นะคะ เสร็จแล้วกด Save ค่ะ Work related self education expense นี้ถ้าเพื่อนๆเข้าอบรมเรียนรู้สัมมนาต่างๆ ที่เกี่ยวกับการทำงานก็สามารถขอลดหย่อนภาษีได้ค่ะ Gift or donations ตรงนี้เราได้บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ป่วยไปนะคะ เราก็สามารถที่จะขอลดหย่อนภาษีได้ค่ะ Description donations ใส่รายละเอียดเรื่องการบริจาคไปนะคะ Amount และใส่จำนวนเงินลงไปค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกด Save ค่ะ อันนี้ตัวอย่างที่เราได้ขอการลดหย่อนภาษีหรือ deduction ไปนะคะ หากมีเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถกด add หรือ edit เข้าไปได้ค่ะ และข้อมูลทั้งหมดที่เพื่อนๆยื่นไปต้องเป็นความจริงและสามารถตรวจสอบได้นะคะ การที่เราแสดงใบเสร็จหรือรูปภาพก็เป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้ประกอบการขอลดหย่อนภาษี Medicare and Private Health Insurance ข้อมูลตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้าเราเป็นนักเรียนต่างชาติ เราไม่ได้ใช้บริการ Medicare and Private Health Insurance ของออสเตรเลียนะคะ เราต้องทำการขอยกเว้น Medicare Levy Exemption or Reduction ค่ะ ให้เพื่อนๆกด Add หรือ Edit ค่ะ Were you in one of the following exemption category at any time during 2023 to 2024? ให้เพื่อนๆอ่านรายละเอียดให้ดีนะคะ ให้ตอบ yes ค่ะ Full 2% levy exemption number of days การขอยกเว้นการหัก levy 2% นะคะจำนวน 365 วันค่ะ Were you a temporary resident for Medicare purpose and have a Medicare Entitlement Statement from Service Australia? คุณเป็นผู้อยู่อาศัยถาวรสำหรับการใช้บริการระบบประกันสุขภาพของออสเตรเลียหรือไม่นะคะ เราเป็นนักเรียนต่างชาตินะคะ ให้ตอบ no. Medicare Levy Surcharge. You may have to pay a Medicare levy surcharge in addition to the Medicare levy depending on your private health insurance policy and family situation. Were you and all your dependents covered by an appropriate level of private patient hospital cover from 1st July 2023 to 30 June 2024? เราอยู่ในระดับที่เหมาะสมที่จะใช้บริการโรงพยาบาลผู้ป่วยเอกชนในปีภาษีนี้หรือไม่ ให้ตอบ no นะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกด save และ continue ค่ะ กลับมาหน้าหลัก Medicare and Private Health Insurance อีกครั้งนะคะ How did you complete this tax return? ให้เลือก Prepare by myself นะคะ ทำการยื่นภาษีด้วยตัวเองค่ะ Will you need to lodge an Australian tax return in future years? ให้ตอบ yes or I'm unsure. Tax estimate คำนวณภาษีกันค่ะ ให้เพื่อนๆกด calculate ระบบจะทำการคำนวณ estimated tax refund นะคะ ว่าเราจะได้รับเงินคืนเท่าไหร่ และให้เพื่อนๆตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Account บัญชีธนาคารของเรา แล้วก็ Lodgement Receipt will be sent to อีเมลของเรานะคะ Declaration ให้เพื่อนๆอ่านนโยบาย กฎข้อบังคับต่างๆ ที่เป็นข้อมูลสำคัญให้ละเอียดและเรียบร้อยก่อนที่จะทำการ lodge นะคะ เสร็จแล้วให้ tick this box to sign this declaration with the identification details you use to log on ช่องยืนยันรายละเอียดตัวตนที่เข้าใช้งานระบบนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกด lodge เพื่อยื่นภาษีค่ะ หลังจากที่เรา lodge ยื่นภาษีไปแล้วทางระบบ ATO ก็จะส่งอีเมลมาแจ้งเรานะคะ และหลังจากนั้นเราก็ได้รับเงิน tax return คืน ผ่านบัญชีธนาคารภายใน 2 สัปดาห์ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เข้าไปเช็คข้อมูลที่ MyGov อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อดูเรื่องของรายรับและก็เรื่องของ รายจ่ายที่เราจะใช้ในการลดหย่อนภาษีนะคะ ปกติรายได้หรือรายรับที่เราได้เนี่ยเราทำงานกับทางบริษัทใช่ไหมคะ บริษัทเนี่ยเขาก็จะยื่นภาษีแล้วก็เขาทำการหักภาษีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่มันก็จะอาจจะมีทางระบบ Centrelink เนี่ยของ MyTax เนี่ยเขาก็จะทำการคำนวณอะไรต่างๆ เพิ่มเติมนะคะว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีเพิ่มไหมหรือว่าเกณฑ์ที่เราได้รับการลดหย่อนภาษีไหมก็เป็นตามลำดับขั้นของรายได้และที่สำคัญนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราได้จ่ายไปเราก็จะได้กลับคืนมาด้วยนะคะ ช่วยลดหย่อนภาษีแล้วเราก็จะได้เงินก้อนตรงนี้นะคะ มาเก็บมาใช้หรือมาสำรองใช้จ่ายในโอกาสต่างๆในชีวิตเพื่อนไม่ต้องรอถึง 30 ตุลาแล้วค่อยยื่นนะ ยิ่งเรายื่นเร็วอะค่ะ เราก็จะได้เงินคืนไวนะคะ ก็ประมาณภายใน 2 สัปดาห์เราก็จะได้เงินคืนละนะคะ ก็สะดวกรวดเร็วง่ายนะคะ แล้วก็เขาทำงานเป็นระบบเนาะ ที่นี่เราก็สามารถที่จะยื่น ภาษีออนไลน์ได้ด้วยตัวเองเช่นกันนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย